อยู่นี่นานยัง
3 2ไลฟ์ครับผม
คุณป้าอยู่ที่นี่นานยัง
มอง
มงอ่ะเป็น
ไปมอง
หมู่มงเหรอแถวนี้เป็นชาวมง
เออเดี๋ยวนี้ก็มองมั้งล่ะ
ชาวมงเยอะไหมแถวนี้
เขามองไม่ได้ล่ะ
นี่รุ่นที่เท่าไหร่แล้วมงรุ่นที่นี่มีพ่อปู่ย่าตายายเป็นมงใช่ไหม
น่ะ
ปู่ย่าตายายเป็น
แล้ว
นี่จะเป็นยัง
จีน
เป็นอะไรนะ
มอง
จีน
จีนเหรอ
มองนี่มาจากจีนมา
ใช่ใช่อ๋ออพยพมาจากจีน
ใช่
มาเป็นมงปู่ย่าตายายมาจากจีนมาอยู่ที่นี่
ค่ะ
แล้วก็เกิดที่นี่
เกิดที่นี่อ่ะ
เกิดที่นี่เหรอแล้วเรียนหนังสือที่ไหน
มันเดี๋ยวนี้บ้านอ่ะ
เรียนที่บ้าน
เรียนหนังสือที่นี่ล่ะมีโรงเรียนแล้ว
ที่ไหน มีโรงเรียนเหรอ
ค่ะ
เรียนถึงชั้นไหน
แต่ว่าลูกๆหลานๆได้เรียน
แต่รุ่นนี้ไม่ค่อยได้เรียนเหรอ
ไม่ได้
มันได้ไม่ได้
ลูกหลานไปเรียนที่ไหนครับ
ลูกหลานก็เรียนที่นี่เรียนที่โชตองนี่
ลูกหลานนี่กับมิ้นบ้าน
จอมทองนี่เหรออ๋อแล้วเรียนจบแล้วเข้าเมืองไหมเข้าเชียงใหม่ไหม
ใช่ เรียนก็จะใหม่ก็มี
อ๋อเชียงใหม่ แล้วของนี่
ตรงไหนก็มีตรงกรุงเทพก็มี
กรุงเทพก็มี
ตัวท้องก็มีตัวท้องก็มี
อ๋อเหรอแล้วนี่ของขายนี่ปลูกเองเอามาจากไหนขายเนี่ย
อันนี้คือ
ปูไอ้พ่ง
ฮะ
ล่ามาพ่ง
รับมาจากไหน
มีเขามาส่งที่นี่
มีคนมาส่งที่นี่
ค่ะ
ขายดีไหม
คือดีเหมือนกัน
ขายดีนะ
ค่ะ
รายได้ดี
มาไม่ดี
รายได้ดีนะ หน้าตา มีความสุขดีนี่
น่าไปเลย
<laughs>
นะ
เหรอขายดีนี่คือขายวันหนึ่งสักเท่าไหร่อ่ะ
นี่ดูหรอ
ขายดีนี่วันหนึ่งสักเท่าไหร่อ่ะ
วันหนึ่งก็ได้1,000 2,000
1,000 2,000ได้นะ
ใช่
1,000 2,000มีกำไร
ใช่แต่ว่าไม่ได้ขายก็วันหนึ่งก็ได้100 200
วันไหนบางวันได้ 200
นั่นนี่ก็ได้ถึง200อีกอ่ะ
2-3วันนึงได้200-300เหรอกำไรเหรอ อ๋อ
ถ้าว่ามีของขาย
นี่หลานน่ะนี่หลานน่ะหลานน่ะใช่ไหมหลานใครอ่ะ
นี่หลาน
มานี่
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อว่าจะได้ห้องน้ำมาไม่รู้กันละมา
ว้า
กินอะไร
โอ้นี่กินอะไร
หมดกูจะตาหรอ
กินอะไรกินอะไร
จะกันจะได้ป่ะ
ชื่ออะไรคะ
แต่ก็จะให้กูสารก็มาที่เจอกูอื้อเนี่ยน้องหมัวก็
อากูครับผม
แล้วนี่คือหลานนี่คือลูกสาว
กู
อันนี้ลูกสะใภ้
นี่ลูกสะใภ้ลูกสะใภ้ก็เป็นมง
อันนี้ก็ลูกนี่ก็เป็นลูก
มอง
เหมือนกันเหรอเรียนหนังสือที่ไหนคะ
สะใภ้
เรียน
จบที่ไหน
บ้านกะ
บ้านกาดเหรอ
บ้านกะ
ค่ะ
เรียน
บ้านกะวิทยาคม
สับต้มนะ
จบชั้นไหนอ่ะ
ม.6 ค่ะ
ม.6 เอาจบม.6 แล้วเหรอแล้วเรียนต่อไหม
ไม่เรียนแล้ว
ไม่ต่อแล้วกลับมาช่วยนี่คือลูก
มาแต่งงานค่ะ
อ๋อนี่แต่งงานแล้วมีลูกแล้วแล้วสามีทำอะไร
ทำไร่ทำสวน
ได้อะไรครับทำได้นะ
ก็ปลูกมะเขือเทศปลูกผักค่ะ
อ๋อเหรอ มะเขือเทศดีไหมขายดีเนาะ
มันก็อยู่ที่บางช่วง
ใช่ไหม
ค่ะ
แปลว่าเราขับปลูกมะเขือเทศ ปลูกผัก เอามาขายรายได้ดีพอสมควร
ก็ดีบ้างแล้วก็ส่งให้โครง หลวง
ส่งอ๋อส่งให้โครงการหลวงด้วยนะครับนั้นรายได้ก็อยู่ได้ใช้ได้
ค่ะ ค่ะก็พออยู่ไปวัน
อะไรดีกว่าอยู่วันๆน่ะ
ๆค่ะ
ใช่ไหม แล้วสามีนี่เป็นม้งเหมือนกัน
เหมือนกัน
เหรอส่วนใหญ่คนม้งจะแต่งงานกันเองเหรอ
ค่ะ
แต่งงานกันเอง
เหรอ ไม่แต่งงานกับคนไทยในเมืองเหรอ
ไม่
เพราะอะไร
มาไม่รู้อ่ะ
ไปกันไม่รอด
<laughs> ไปกันไม่รอดเหรอ
ค่ะ
พูดกันไม่รู้เรื่องเหรอ
บางคู่ไม่ใช่
ไปกันไม่รอดเพราะอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> มันเป็นเรื่องของธรรมเนียมประเพณีเนาะใช่ไหม
ใช่
แล้วที่ม้งแต่งงานเสร็จก็อยู่ในแถวนี้แหละไม่เข้าไปย้ายเข้าไปอยู่ในเมือง
ไม่ สมมติผู้หญิงจะย้ายเข้ามาอยู่กับผู้ชาย
ส่วน ผู้หญิงย้ายอยู่ผู้ชายก็แต่ก็อยู่แถวนี้แหละใช่ไหม
ค่ะ
อยู่ด้วยกันไม่ได้ย้ายไปอยู่ในเมืองไปทำหากินในเมืองไม่ใช่
ไม่ค่ะ
ส่วนใหญ่อาชีพก็คือปลูก
ปลูกผัก
ผักผลไม้ขายของ แล้วอย่างเนี้ยอย่างลูกเราเนี่ยเราจะตั้งใจให้เขาเป็นอะไร
ไม่รู้อนาคตเขา
ไม่รู้เหรอ
ค่ะกำหนดเองไม่ได้
แต่ว่าเขาอยากให้เขาเป็นอะไรล่ะ
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน เราเลือกเขาไม่ชอบก็อยู่ที่เขาชอบ
มีกี่คนนะมีคนเดียวเพิ่งมีคนเดียว
สองคน
สองคนแล้วเหรอ
ค่ะ
แล้วปกติครอบครัวม้งมีลูกสักกี่คนครับ
ปัจจุบันนี้เขาไม่นิยมเยอะละ
ไม่ใช่
สองคนสามคน
ใช่เพราะอะไรเศรษฐกิจ
ค่ะเศรษฐกิจ
เลี้ยงยากเนาะ
ค่ะ
แล้วตัวเราเองนี่อยู่อย่างนี้ได้ละเราจะไม่คิดจะไปทำงานที่อื่นละ
ไม่แล้วค่ะ วันนี้อากาศดีอยู่บนนี้แหละ
อากาศดีนะเขาบอกอากาศดีนะอาหารการกินก็ดีนะ
ดีค่ะ
แล้วมีความสุขดีด้วย
ใช่
ไม่ยุ่งชีวิตไม่ยุ่ง
ไม่ต้องไปวุ่นวายในเมือง
ตอนเรียนหนังสือไม่วุ่นวายเหรอ <laughs> ยุ่งนะแล้วมีเพื่อนที่เป็นคนไทยในเมืองเยอะไหม
ก็มีบ้าง
มีบ้างนะ แล้วภาษาไทยที่เราเรียนอะไรภาษาจีนเรียนไหม
เรียน
เรียนด้วยเหรอภาษาจีนนี่เรียนแบบจีนกลางหรือจีน
ค่ะ จีนกลาง
กลางเลยเหรอ
ค่ะ
อ๋อ普通话会说普通话吗
不知道
不知道啊แล้วเรียนอะไรอ่ะ
<laughs>
แล้วเรียนภาษาอะไรอ่ะที่เรียนอ่ะ
ก็เรียนจีนกลางไอ้พวกเนี้ย
จีนกลางไงซึ่งก็นี่จริงอะ普通话ไง
ไม่รู้เรื่องแล้วเดี๋ยวนี้ไม่รู้เรื่องแล้ว
เหรอ ไม่ค่อยเอาไม่ได้ใช้เนาะ
ค่ะ
ภาษาไทยภาษามงได้ภาษา
ได้
อังกฤษ
อังกฤษไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ละลืมไปหมดละ แต่ม.6 ก็เรียนเยอะนะถึงม.6 อ่ะ นะ นี่เป็นญาติกันหมดหรือเปล่านี่เป็นญาติพี่น้องกันหมดหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะส่วนมากจะเป็นญาติกันหมด
ส่วนใหญ่เป็นญาติกัน ก็ดีเนาะมี วิธีทำมาหากินมี การปลูกผักปลูกผลไม้ชีวิตสงบดีไม่ต้องลงไปในเมือง ไม่ชอบไปเชียงใหม่อะ
ไปกะ
ไปไหมไปทำอะไร
ไปซื้อขวซื้อของนี่กะเอียวไปเอียวนี่กะ
ซื้อของไปเที่ยวช้อปปิ้งเข้าห้างไหมเข้าห้างไหม
ให้นะ
ไปช้อปปิ้ง ไปช้อปปิ้งในห้างไหม
แล้วใจกะ
ดูเข้าเมืองไหมเข้าเมืองไปช้อปปิ้งไหม <laughs> ครับ นี่กี่ขวบแล้วครับ
2 ขวบครึ่ง
2 ขวบครึ่ง
กินอะไรครับเนี่ย
โรงเรียนมีโรงเรียน
มี
มงเหรอโรงเรียนภาษาสอนภาษาไทยหรือมง
ขอกินมั่ง ขอกินมั่ง
อย่างดูนี่ก็คือบัตรประชาชนคนไทยแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เกิดมาก็ได้บัตรประชาชนนะใช่ไหมไม่มีปัญหาเรื่องสัญชาติอะไรนะ
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
ดีมาก ดีมาก นี่ แล้วชื่อนี่ชื่อมงหรือชื่อไทย
อันนี้ชื่อมงชื่อว่าแม่ง
ว่าแม่ง และชื่อไทยมีไหม
มีลุงโลด
รุ่งโรจน์มาสุดยอดแล้วมันแปลตรงกันหรือเปล่าภาษาว่าเม่งของมงกับรุ่งโรจน์เอาความหมายเดียวกันนะ
เหมือนกันความหมายเดียวกัน
อ๋อ
ยิ้มเลย
รุ่งโรจน์รุ่งโรจน์ ชื่อรุ่งโรจน์ <laughs> ว่าแม่ง
วามิง
ว่าแม่งว่าแม่ง <laughs> นี่ครับเป็นชีวิตวิถีชีวิตข้างทางจาก แม่แจ่มไปเชียงใหม่นี่คือจอมทองนี่ก็เป็นชุมชนของชาวมงซึ่งก็มีวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งที่ต่างไป จากที่เราเห็นที่แม่แจ่ม ความหลากหลายวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกันได้อย่างสันตินี่ก็เป็นหนึ่งใน ข้อดีที่ผมเห็นจากชุมชนที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่กันอย่างสงบนะครับและนี่ก็โตมา แบบวิถีชีวิตของชาวมงที่มีความผูกพันได้เรียนหนังสือในเมืองแต่ขณะเดียวกันก็กลับมาอยู่กับชุมชนตัวเองไม่ต้องการจะกลายเป็นชาวเมืองครับยังต้องการรักษาความเป็นชาวมงชาวมงแถวนี้มีสักประชากรสักเท่าไหร่ครับ
ประชากรเหรอ
ในจอมทองเนี่ย
โอ้เยอะเหมือนกัน
เป็นกี่ครอบกี่ครัวเรือนอะไรงี้พอ
อันนี้นี่ไม่รู้ละ
เป็นหมื่นคนได้ไหมหมื่น 20,000 คนได้ไหมได้นะครับ
ได้
ก็ยังพยายามรักษาธรรมเนียมประเพณีวิถีชีวิตอยู่แบบชาวมงเนี่ยนะครับ
ก็ได้สิปได้เนาะ
ทั้งที่
ต่อเกม
เป็นเจเนอเรชันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยถ้าอย่างหนูเนี่ยย้อนกลับไปได้ถึงรุ่น ปู่ทวดไหม
นะ ก็นอกเลย
ไปหมดแล้ว
ไม่ใช่ไปหมายแต่ว่าหมายความว่าเรา พอจะรู้ไหมว่ารุ่นอพยพมาจากจีนใช่ไหมแรกๆเนี่ยที่มาอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ย
อืม
ชาวมงเนี่ย ก็ดีนะ
นี่ใจไม่ใหญ่
ดีนะ
เอ๊ะเจ้า
นะ นี่คือลูกนี่คือหลาน
อืม
แล้วมีลูกกี่คน
ลูกมี5 คน
ลูกห้านี่คือ1 ใน 5
นี่ลูกสะใภ้
อันนี้คือแบบ
เด็ก
สะใภ้
ลูกน้อง
ลูกสะใภ้ลูกสะใภ้ใช่ไหม
ลูกสะใภ้ของน้อง
ลูกสะใภ้ของน้อง
จ้ะ
ดีครับ
น่ะ
นี่ชักเริ่มกวนละแต่นี่คืออยากให้เห็นภาพครับ
เขาที่เราเขาไอ้ตัวน้อยกูไอ้ตัวน้อยคนตีเนาะ
ว่าวิถีชีวิตของคนเมืองเชียงใหม่แล้วก็ออกมานอกเมืองนี่เราจะเห็นว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่ที่น่าชื่นชมก็คือความพยายามที่จะยังรักษาวัฒนธรรมวิถีชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็ทำมาหากินอย่างสุจริต ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า บริเวณนี้มีนักท่องเที่ยว มีผู้คนที่ผ่านมาพอสมควร ฉะนั้นชาวบ้านชาวม้งที่นี่ก็จึงปักหลักสร้าง ธุรกิจของตัวเองเล็กๆแต่ จะเห็นนะครับว่าล้วนแล้วเป็นญาติพี่น้องมีความสุขและผมก็เห็นความ ปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอย่างมี ระบบระเบียบ และความหวังสายตาบอกครับว่ามีความหวัง ว่ามงจะกี่รุ่นก็ตามแต่ยังรักษาความเป็นมงอยู่ครับ